ตอนที่ 377 ด้วยความที่เป็นถึงปรมาจารย์นักเล่นแร่แปรธาตุระดับที่ 6 ทำให้เฉินหยูชิงนั้นสามารถต่อกรได้แม้กระทั่งเขตแดนจักรพรรดินภาด้วยซ้ำแต่เขาจะเอาอะไรไปสู้กับทหารโอสถที่มีพลังเทียบเท่ากับเขตแดนวิญญาณนิรันดร์พร้อมๆกันถึง 6 ตัว และทำให้เขาต้องตกตายลงทันที ท่านปู่ สีหน้าของเฉินเชิงหยูได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ในเวลาเดียวกันนี้เองที่หลี่โม่หยวนเหลาเชียวหญิงก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปเช่นกัน เพราะว่าเฉินหยูชิงนั้นเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลเฉิน แต่เขากลับต้องมาตกตายที่นี่ สายตาของหลินเทียนในตอนนี้เคร่งขรึมเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งหันมองไปทางเฉินเชิงหยูเป็นคนต่อไป เขาได้พุ่งผ่านกองทหารโอสถหลายสิบตัว โดยที่พวกมันไม่ขวางทางเขาเลยแม้แต่น้อยพริบตานี้เองที่เขาได้ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของเฉินเชิงหยู บังเอิญเลยจริงๆ ว่าไหม ผู้มีพรสวรรค์ เขาได้แสยะยิ้มออกไป เฉินเชิงหยูได้แต่มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมาก พร้อมทั้งหันออกไปพูดกับหลี่โม่หยวนและคนอื่นๆ โดยใบหน้าที่ซีดเผือดว่า ผู้อาวุโส ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย ตัวของเขาเป็นคนที่หยิ่งยโสและโอหัง แต่ก็รู้ดีว่าตัวเองไม่ใช่คู่มือของอีกฝ่าย ช่วยเจ้างั้นหรือ วันนี้พวกมันทุกคนต้องตายกันทั้งหมด หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา เขายังจำวันที่เฉินเชิงหยูนำกองกำลังผู้เชี่ยวชาญไล่ล่าเขาจนเกือบตายได้เป็นอย่างดี เขาได้เหวี่ยงฝ่ามือตบออกไปอย่างไม่ปราณีแม้แต่น้อย ผุบ เลือดได้สาดกระจายออกไปทั่วพื้นที่ หลังจากที่ศีรษะของเฉินเชิงหยูเละออกเป็นชิ้นๆ ผู้คนโดยรอบได้แต่มองออกไปด้วยสีหน้าที่ตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก การแทรกแซงทหารโอสถก่อนหน้านี้ของเฉินหยูชิงนั้นทำให้พวกเขารู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมาก แต่ว่าตอนนี้อีกฝ่ายกลับถูกสังหารลงพร้อมๆกับรุ่นเยาว์ของตัวเอง นี่มันทำให้พวกเขารู้สึกหวาดหวั่นเป็นอย่างมาก หลินเทียนได้หันมองกลับไปทางหลี่โม่หยวนและคนอื่นๆ ก่อนที่เขาจะส่งความคิดออกไป ข้า บุ่มบุ่มบุ่ม แรงกดดันมหาศาลได้พุ่งออกมาอย่างรุนแรง ก่อนที่ทหารโอสถนับสิบตนจะพากันกรูเข้าใส่ สีหน้าของทั้งสามคนถึงกับเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง หลังจากที่เห็นกองกำลังขนาดนี้ แต่ละตัวนั้นล้วนแต่มีพลังเทียบเท่ากับเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ด้วยซ้ำ ระยำนี่เจ้าคิดจะทำอะไร หลี่โม่หยวนได้พูดออกมาโดยสีหน้าที่ซีดเป็นกระดาษ หลินเทียนไม่ได้ตอบอะไรกลับไป พร้อมหันมองไปทางอีกสองคนที่อยู่ห่างออกไป โปคังและหลี่กูหวง ข้า เขาได้พูดประโยคเดิมออกมา ระหว่างที่จ้องมองออกไปทางพวกเขา เมื่อคำพูดพวกนี้ได้สิ้นสุดลง ทหารโอสถกว่า50ตน ก็พร้อมใจกันกระโดดเข้าใส่พวกเขาทั้งสองอย่างรวดเร็ว สีหน้าของผู้คนโดยรอบถึงกับเปลี่ยนไปอย่างมาก นี่เขาสามารถควบคุมทหารโอสถได้จริงๆงั้นหรือ ขนาดปรมาจารย์ระดับที่ 6 อย่างเฉินหยูชิง ก็ยังทำได้แค่แทรกแซงพวกมันเท่านั้น แต่เขากลับสามารถควบคุมพวกมันได้ นี่เป็นไปได้ไงกัน หรือว่าเขาจะเป็นปรมาจารย์นักเล่นแร่แปรธาตุกัน ความสามารถของเขาแข็งแกร่งกว่าเฉินหยูชิงงั้นหรือ ทหารโอสถทั้ง 99 ตนนั้น มีพลังเทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ทั้ง 99 คน นี่มัน หลายๆ คนพากันแสดงสีหน้าที่สะพรึงกลัวออกมาทันที ความคิดของหลินเทียนได้ถูกส่งออกไป ขณะที่เหล่าทหารโอสถทั้งหลาย ต่างก็เคลื่อนไหวไปมา หลี่กูหวงและโปคังเอง ต่างก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปเช่นกัน พวกเขาล้วนแต่ใช้สวรรค์บรรพกาลและทะเลแสงอาทิตย์ออกมาอย่างรวดเร็ว เขตแดนราชันมันร้ายกาจก็จริง แต่คิดว่าสามารถต่อกรกับเขตแดนวิญญาณนิรันดร์เป็นฝูงได้งั้นหรือ หลินเทียนได้แสยะยิ้มออกมา แน่นอนว่าคำพูดของเขาถูกต้อง เพราะว่าพวกเขานั้นสามารถรับมือและสังหารทหารโอสถได้ 1-2 ตนก็จริง แต่เมื่อต้องเผชิญหน้าทีเดียวเป็นฝูง มันก็อันตรายมากๆ และแม้แต่หลี่กูหวงที่แข็งแกร่งก็ยังถูกไล่ต้อนไม่ต่างกัน หลังจากที่เสียงแตกหักถูกส่งออกมา เขตแดนราชันทั้งสองก็ได้รับความเสียหายและเกิดการปริแตก ทหารโอสถหลายสิบตัวได้เหวี่ยงลำแสงเทวะของตนเองออกไปปะทะเข้าตรงๆ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแรงกดดันอันแข็งแกร่งที่เกิดจากผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์กว่าหลายสิบตนที่ถูกส่งออกไปพร้อมๆกันจะน่ากลัวขนาดไหน ฟุบฟุบ หลี่กูหวงและโปคัง ต่างก็พากันถูกตบจนลอยเคว้งออกไปไกล พร้อมกากเลือดออกมา ขณะที่เขตแดนราชันได้พังทลายลง สายตาของหลินเทียนในตอนนี้ดุร้ายเช่นเคย เขารีบส่งความคิดออกไป สั่งการให้เหล่าทหารโอสถทั้งหลาย เปิดฉากโจมตีอีกครั้ง ทหารโอสถซึ่งเป็นยาทิพย์ระดับที่ 8 นี้ เป็นสิ่งที่เจ้าโอสถได้ทิ้งเอาไว้อย่างแน่นอน ซึ่งโครงร่างของหลักการเล่นแร่แปรธาตุมันก็เป็นสิ่งที่เจ้าโอสถได้ทิ้งเอาไว้เช่นกัน ดังนั้นทหารโอสถเหล่านี้จึงได้ปฏิบัติตามคำสั่งของเขา บุ่มบุ่มบุ่ม แรงกดดันอันทรงพลังได้ปะทุออกมาพร้อมๆกับลำแสงนิรันดร์ที่เจิดจรัส หลี่กูหวงและโปคัง ต่างก็ตกอยู่ในที่นั่งลำบาก หลังจากที่ต้องเผชิญหน้ากับทหารโอสถพร้อมๆกันหลายสิบตัว จึงทำให้พวกเขาถูกกระแทกปลิวออกไปหลายต่อหลายครั้ง ดวงตาของหลี่กูหวงเป็นประกายเย็นเยือกออกมา แม้ว่าปากของเขาจะถูกกลบไปด้วยเลือด แต่เขาก็ยังจ้องมองเขม็งออกไปทางหลินเทียน สายตาของโปคังในตอนนี้ยิ่งดุร้ายขึ้นกว่าเก่า และส่งผลให้แรงกดดันอันมหาศาลปะทุออกมาจากภายในร่างกายของเขา เป็นสายตาที่ดีนี่ หลินเทียนได้เสียยิ้มออกมาอย่างเย็นชา เมื่อส่งความคิดออกไปแล้ว เหล่าทหารโอสถหลายสิบตนก็ได้พากันสำแดงทักษะต่างๆนานาออกมาพริบตานี้เองก็ทำให้ห้องแห่งนี้ถูกอัดแน่นไปด้วยลำแสงอันเจิดจ้า ลี่กูหวงได้ใช้ทักษะทะเลแสงอาทิตย์ของเขาอีกครั้ง พร้อมๆกับทักษะเทพจำแลง แต่น่าเสียดายที่เขายังไม่สามารถรับมือกับทหารโอสถที่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์เป็นโหลๆพร้อมกันได้ เขาจึงได้ถูกดีดปลิวออกไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า และร่างกายก็ถูกชโลมไปด้วยเลือด โปคังที่อยู่อีกทางหนึ่งเอง ก็ได้แต่กากเลือดออกมาไม่หยุดหย่อน ระหว่างที่เขาก้าวถอยกลับไป สวรรค์บรรพกาลของเขาได้แตกสลาย แถมยังตั้งรับการโจมตีมาหลายครั้ง จึงทำให้เขาได้รับบาดเจ็บไม่น้อย สามารถสังหารกายราชันลงได้ถึง2คนภายในวันเดียว นี่มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆ เขาได้เสียยิ้มออกมา ผู้เชี่ยวชาญในสถานที่แห่งนี้ ต่างก็พากันสูดหายใจเข้าลึกด้วยความรู้สึกปั่นป่วนที่หายใจไม่ทั่วท้องไปตามๆกัน นี่เขาคิดจะสังหารกายอสูรบรรพกาลและกายแสงอาทิตย์งั้นหรือ ไม่คุยโวไปหน่อยหรือไงกัน คุยโวงั้นหรือ เขาที่สามารถควบคุมทหารโอสถแบบนี้ได้ สามารถทำได้ทุกอย่างแน่นอน จะสังหารจริงๆงั้นหรือ คนตระกูลหลี่และตระกูลเทพอสูรพวกเขาจะต้องบ้าคลั่งแน่ๆ หลายๆคนได้พากันสูดลมหายใจเข้าลึก ทักษะเทวะอันรุนแรงได้ระเบิดออกมาไม่หยุดหย่อน ระหว่างที่ทหารโอสถหลายสิบตน ต่างก็พยายามกดดันเข้าใส่ทั้งสองคน เป็นอีกครั้งที่ร่างของหลี่กูหวงถูกส่งปลิวออกไป ก่อนที่เขาจะกากเลือดออกมา โปคังเองก็ไม่ดีไปกว่าเขาเท่าไหร่นัก เพราะว่าตัวของเขาได้แต่ถอยร่นกลับไปไม่หยุดหย่อน ด้วยหัวไหล่ที่ถูกทำลายจนเป็นรูโหว่หลินเทียน แน่จริงก็สู้กับข้าซึ่งๆหน้าสิ โปคังได้ส่งเสียงออกมาอย่างเย็นชา ได้ หลินเทียนได้ตอบกลับไป หลังจากพูดจบแล้ว เหล่าทหารโอสถต่างก็พากันกูเข้าใส่อีกฝ่ายอย่างไม่ปราณี โปคังได้แต่แสดงสีหน้าดุร้ายออกมา ก่อนที่จะถูกเหล่าทหารโอสถตบจนปลิวออกไปไกล หลินเทียนได้เสยยิ้มออกมาอย่างเย็นชา ก่อนที่เขาจะหันหน้ากลับไปอีกทาง กายแสงอาทิตย์ เขาได้เสยยิ้มออกมา ระหว่างที่มองออกไปทางหลี่กูหวง หลี่กูหวงที่กำลังถูกทหารโอสถลุมอยู่นั้น ก็ได้แต่ตกอยู่ในสภาพที่ตกต่ำเป็นอย่างมาก เสียงกรีดร้องถูกส่งออกมาอย่างดัง หลี่โม่หยวนที่อยู่อีกฝั่งเอง ก็ถึงกับกากเลือดออกมาไม่หยุดหย่อน หลังจากที่ต้องเผชิญหน้ากับทหารโอสถนับสิบตน ไม่นะ หยุดเดี๋ยวนี้ หลี่โม่หยวนได้ส่งเสียงออกมา หลินเทียนได้กวาดตามองออกไปทางเขาเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะพูดขึ้นว่า ข้า เหล่าทหารโอสถทั้งหลายได้รับคำสั่งและพากันเหวี่ยงฝ่ามือออกไปอย่างรุนแรง ฟุบ กองเลือดได้ระเบิดออกมาจากร่างกายของหลี่โม่หยวน โดยที่ไม่หลงเหลือไว้แม้แต่วิญญาณของเขาด้วยซ้ำ ผู้คนโดยรอบต่างก็แสดงสีหน้าหวาดผวาออกมาด้วยความรู้สึกตกตะลึง ผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไตส่วนที่เป็นถึงผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์กลับถูกสังหาร ตามสบายนะ หลินเทียนได้กล่าวออกมาและแสยะยิ้ม ณ ตอนนี้หลักการเล่นแร่แปรธาตุภายในทะเลความรู้ของเขาได้หมุนวนทำให้ร่างกายของเขาปลดปล่อยกลิ่นไอโอสถออกมาอย่างเข้มข้น หลังจากที่เขาลงมือสังหารหลี่โม่หยวนแล้ว มันจึงทำให้เขามีจำนวนทหารโอสถที่ไม่ได้ใช้งานเพิ่มขึ้น และเขาก็ไม่รีรอเลยที่จะสั่งการให้พวกมันโจมตีไปยังหลี่กูหวง บุ่ม แรงกดดันมหาศาลได้ระเบิดออกมารอบทิศทาง ข้าจะตอบแทนเจ้ากลับไปอย่างสาสมเลยล่ะ คอยดูสิ หลินเทียนได้เสียยิ้มออกมา ในเวลาเดียวกันนี้เอง ทหารโอสถนับ30ตน ได้กระโจนออกไปทางหลี่กูหวง ด้วยระดับพลังที่เทียบเท่ากับเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ทั้งหมด เทพจำแลง ทะเลแสงอาทิตย์ หลี่กูหวงได้ส่งเสียงออกมา พูดก็พูด คืออีกฝ่ายเองก็แข็งแกร่งจริงๆนั่นแหละ แม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับทหารโอสถที่มีระดับพลังเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ถึง30ตน ก็ยังสามารถรอดมาได้จนถึงตอนนี้ และมันก็ถูกทำลายลงไปหลายตัวในเวลาเดียวกัน สังหารเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ได้ก็จริง ข้าเองก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าจะสังหารได้สักกี่ตนกัน หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยสายตาที่เย็นเยือก ความคิดของเขาได้ถูกส่งออกไป ก่อนที่กลุ่มทหารโอสถจะพากันกูเข้าไปอีกครั้ง แม้ว่าอีกฝ่ายจะมีพรสวรรค์มากมายขนาดไหน แต่ก็ไม่มีทางต่อกรกับทหารโอสถมากมายขนาดนี้ได้ ทักษะเทพจำแลงและทะเลแสงอาทิตย์ได้แตกสลายหายไป ก่อนที่ร่างของเขาจะถูกตบปลิวออกไปกระแทกกับต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ห่างออกไป เสียงร้องโหยหวนถูกส่งออกมาจากอีกฝั่ง ไปชิงหญิงและเหลาชิวหญิงที่ต้องเผชิญหน้ากับทหารโอสถกว่า20ตน ได้ระเบิดแรงกดดันของพวกตนออกมาอย่างบ้าคลั่ง เสียงปีแตกได้ถูกส่งออกมาจากทางตำหนักเล็กๆ ซึ่งอยู่ตรงหน้าก่อนที่มันจะถล่มลง และตอนนี้เองที่กลิ่นหอมของยาทิพย์2เม็ดที่อยู่ภายในขวดหยกชั้นดี ซึ่งหากมองดูดีๆแล้วก็จะเห็นว่าผิวของตัวยานั้นมีรูเล็กๆอยู่7รูให้ความรู้สึกแปลกมากๆ และกระจายตัวออกไปทั่วพื้นที่ ยาทิพย์7ปานีตมันเป็นยาที่สามารถเพิ่มอายุขัยได้ถึง500ปี มีสรรพคุณเพิ่มอายุขัย หลายๆคนได้ส่งเสียงออกมา ดวงตาของพวกเขาพลันเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ โดยเฉพาะไปชิงหญิงและก็เหลาชิงหญิง ที่กำลังจะหมดอายุขัยในอีกไม่กี่สิบปี เมื่อได้เห็นตัวยาที่สามารถยืดอายุขัยได้ถึง500ปีนั้น ก็ถึงกับทำให้พวกเขาตื่นเต้นมากๆ และสำหรับพวกเขาแล้ว มันมีค่าเหนือยิ่งกว่าทักษะเทวะของเจ้าสวรรค์ด้วยซ้ำ พวกเขาต่างก็ระเบิดพลังออกมา พร้อมๆกับพุ่งเข้าไปคว้าขวดจุกเอาไว้ ดวงตาของหลี่กูหวงนั้นเป็นประกายออกมา ก่อนที่เขาจะแผ่ทะเลแสงอาทิตย์ออกไป เฮ้อ โปคังได้เสยะออกมา พร้อมทั้งแผ่สวรรค์บรรพการออกไป เพื่อแย่งชิงขวดยาทิพย์เช่นเดียวกัน ดวงตาของเหล่าผู้เชี่ยวชาญโดยรอบเองก็ล้วนแต่เปล่งประกายออกมา แต่ก็ไม่มีใครกล้าขยับเคลื่อนแม้แต่น้อย ผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งสี่คน ซึ่งสองคนในนั้นอยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ส่วนอีกสองคนเป็นกายราชันที่สามารถสังหารเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ลงได้ พวกเขาเป็นเพียงแค่คนธรรมดา จะไปกล้าแย่งชิงกับคนเหล่านี้ได้ยังไงกัน บุ่ม ทักษะเทวะได้ระเบิดออกไปทั่ว และส่งผลให้มิติพังทลายลง ผู้เชี่ยวชาญทั้งสี่ล้วนแต่ได้รับบาดเจ็บกันทั้งหมด แต่กลับสามารถปลดปล่อยแรงกดดันที่แข็งแกร่งขนาดนี้ออกมาได้ โดยเฉพาะหลี่กูหวงและโปคังที่เป็นกายราชัน ซึ่งทำให้พวกเขามีพลังชีวิตที่แก่กล้ามากๆ แม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บก็จริง แต่ก็ยังแข็งแกร่งเช่นเคย ทันใดนั้นเองมีเส้นแสงพุ่งผ่านออกไป ก่อนที่ทหารโอสถจะส่งขวดยาทิพย์นั้นให้กับหลินเทียน หลังจากที่พวกมันแย่งชิงมา สีหน้าของผู้คนทั้งหมดถึงกับเปลี่ยนสีไปในทันที ดวงตาของหลินเทียนที่กำลังถือขวดอยู่นั้นได้เปล่งประกายออกมา เพราะว่าเขาได้รับยาเพิ่มอายุขัยกว่า 500 ปีมาไว้ในมือแล้ว นี่เจ้าคนโฉดนั่นเป็นคนได้รับมันไปอีกแล้ว ยาทิพย์ที่ยืดอายุขัย 500 ปีในตำนาน หลายๆ คนได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนพลางกำหมัดเอาไว้แน่น หากว่าไม่มีเหล่าทหารโอสถอยู่ พวกเขาก็คงจะลงมือไปแล้ว ต่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ตอนปลาย ก็ยังต้องโหยหายาทิพย์พวกนี้ อายุขัย 500 ปีนั้น สามารถก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงไร้ขีดสุด ส่งมันมา เหลาชิวหญิงได้ส่งเสียงคำรามออกมา ไปชิงหญิงและหลี่กูหวง รวมถึงโปคังเอง ก็ได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียนเป็นสายตาเดียวกัน หลินเทียนได้เสยะยิ้มออกมาและกล่าวว่า จะตายโหงกันอยู่แล้ว ยังจะพากันคิดถึงเรื่องยานี่อยู่งั้นหรือ